เฮ้ยทุกคน
เอ้าพี่ครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาทำกับข้าวกินครับ
นี่
หมีบ่นหิวครับ
หาจากเที่ยงคืนแล้วดีกว่า เออทำกับข้าว
มาดูหม้อครับมาดูหม้อ
เพลง พงเพลงไม่ต้องทรงไม่ต้องเพลง
เขาว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
กองทัพต้องเดินท้องทำงานตอนกลางคืน
นี่คือหม้อครับ เราจะหาไข่ครับ ไข่เรามีเป็นมีเป็นกองทัพนะ
นี่
นี่คือกองทัพไข่
ทุเรศไหมเนี่ยดูดิ โอ้โหอะไรอะแม่ให้ผมต้องเตรียมตรงเตรียมตัวเลย
ดูครับนักกล้าม ทับที่มีมีนะครับ
ก็
นี่อะไรครับหลวงพ่อแจครับ
หลวงพ่อแจครับ วัดโซโล เอาไว้ขายกันหาย
รู้สึกเสียงนาฬิกาจะดัง
อ่าใช่เนี่ย เที่ยงคืนแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลย
เราก็จะ
คือเข้าเย็นใช่ไหมเที่ยงคืนเนี่ย
คือคือข้าวดึกเลย
คือข้าวดึกเลยครับ
อืม
ตัดไปข้าวดึกแล้ว
เขามีข้าวต้มใช่ไหมพี่ นี่ไข่ไข่เจียว
นี่ครับเรามาลุ้นเรามาลุ้นหม้อครับว่าจะสุกเมื่อไหร่
เนี่ยปัญญาอ่อนอีกแล้วนี่อะสุกเลยเป็นไงแล้วโถ
หนัก สุกแล้วครับ
โอเค
แล้วมาดูข้าวกันครับว่าจะเป็นยังไง สภาพหน้าตา
เป็นไงล่ะข้าวแดกไม่ได้เป็นไง
ข้าวครับ สุดยอด อ่าจะได้กินข้าวแล้วครับ
เนี่ยผมสองคนกับโมเสสอะหมดหม้อเนี่ยรู้ว่าหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้ก็จะน้ำมันครับ ยี่ห้อองุ่นครับ นี่คือทำให้เรามีชีวิตเดินต่อไปได้
ก็ต้องกินข้าวก่อนครับ จะจะแต่งเพลงแล้วแหละแต่ว่าต้องกินข้าวก่อนต้อง
อดใจรอนิดนึงนะครับ
ต้องเดินด้วยท้อง
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ อย่างที่พี่แสนบอกไว้หลายๆคนอาจจะเห็นหน้าคนถ่ายนะครับ
ไม่ต้องทะลึ่งหรอไม่
นี่ครับชมหน้าของคนถ่าย เขาสุดหล่อมาก
โวย
นี่เขาถ่ายหลายงานมากครับ
ครับ
พอเลย
รายงานครับ แต่ไองานแรก มันคือไอ้ปัญญาอ่อนที่ชื่อวายกายครับ
คนไม่อยากออกสื่อเฮียหล่อไม่พอ
เอาละพี่เดี๋ยวกินข้าวก่อน
น้ำมันเราเสร็จแล้ว
โอเค
ครับกินข้าวก่อนครับ